โจ what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone Mobile กันอีกแล้วใน patch 3.1.0 นะท่านผู้ชมนะ ซึ่งมันเป็นซีซั่น6แล้วนะท่านผู้ชมนะนี่ Battle Pass ซีซั่น6มาแล้วนะท่านผู้ชมก็เป็นไมเคิลนะไมเคิลคนดู เย้ สำหรับBattle Pass นี้นะฮะ bundle นะครับท่านผู้ชมนะBlack Sale Black Sale นี่เป็นไงโอ้โหอันนี้มัน แสดงว่ามันจะฮาโลวีนนี่ว่าคนดูใช่ไหมโอ้โหเทจ้าตึงเปรี้ยเลยนะคนดูนะครับ ก็มีปืนมานะครับ อันนี้อะไรเนี่ยปืนลุยไฟนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ผมเล่นบน ROG นะครับ ROG Phone 7 ซึ่งมันมีฟังก์ชันต่อเมาส์คีย์บอร์ดนะท่านผู้ชมนะ ใครบอกว่าเออพี่แม่งไปโกงผู้เล่นหรือเปล่า กูบอกเลย เมาส์กดโคตรยากอะคนดู มันกดยากมากเลยมันไม่ใช่พวกแอปGG Mouse Pro หรือว่าอะไรนะ ไอ Panda Mouse Pro นะที่จะแบบจะกดง่ายนะ อันนี้แอปของตัวมันเองมันกดยากเลยนะผมจะเปิดให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมมันเปิดยากมันกดยากกันหันยากมากเลยนะท่านผู้ชมนะเออ ก็เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับว่าผมปรับกราฟิกอะไรนี่ปรับไว้ประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะเชโดไปเราเตรียมตัวไปเล่นกันเลยก็โหมดใหม่ไม่มีอะไรมากหรอกครับเอ้ยไม่ใช่ซีซั่นใหม่ไม่มีอะไรมากนะครับมันก็เหมือนเดิมอ่ะคนดูนะเออเห็นไหม Resurgence อะไรเหมือนเดิมนะครับโหมดฝึกซ้อมเฮ้ย มันมีซอมบี้ด้วยเหรอวะนี่ เอาว่าเนี่ย ทีม3ทีม4เฮ้ยเราต้องเล่นอันนี้แรก Resurgence อันนี้ Hardhead ไม่เคยเล่นนะ Hardhead ที่เป็นยังไงวะคนดูเดี๋ยวลองไปเล่นดูนะครับ Hardhead สลับโหมดนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะเออ มาเตรียมตัวครับคนดูไปลองเล่นโหมดดูนี้โหมดนี้ดูก่อน Hardhead นะครับ เชโด อันนี้เราก็เอากันดั้มมานะครับแอเรียลกันดั้มแอเรียลไป let's go ระหว่างนี้เราก็รอ เฮ้ ฝนตกไปไหนกระตกมันตกมันเจ๊เมีย มาและเว้ยมาและเว้ย โคเติงโคเติง มาตุ่มจะชะตุ่มจะนี่โอ้ยโอ้ยทำไมกราฟิก ทำไม เดี๋ยวก่อนน้อง ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ What the heck เฮ้ยแต่ว่าอันนี้ด่านใหม่แม่งเท่ว่ะคนดูใช้ได้ว่ะเฮ้ย เอาเรื่องเฮ้ยมันนี่มันด่านใหม่นะนี่คนดู มันแต่ปืนกูนึกว่าปืนล่องหนนะนี่ตอนแรก ต้องเป็นอ๋อเป็นยึดจุดนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ เอาดิ เฮ้ย เจอตึงว่ะเจอตึงว่ะ เอาดิเอาดิ มา เฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยด่านนี้ใช้ได้คนดูภาพเท่ภาพสวยอยู่นะ ผมจะใช้เมาส์คีย์บอร์ดต่อดีไหมวะหรือว่าจะใช้จอยวะคนดู ผมว่าไม่น่าไม่ค่อย work เท่าไหร่เลยวะ ด่านใหม่นะเนี่ยคนดูเนี่ยด่านใหม่ ดูดิ เนี่ยมันหันยากอะ ต่อให้ผมใช้เมาส์คีย์บอร์ดก็เถอะมันไม่ใช่แอป GG Mouse Pro นะนี่มันเป็นแบบผมเปิดฟังก์ชันของ ROG นะ มาเว้ยมาเว้ยโหเว้ย นี่หันโคตรยากเลยเนี่ยมันหันไม่ smooth นะครับ สวยหัวแตก แต่ก็โกงอยู่ แต่ปืนเนี่ยโกงจัด เอาเดี๋ยว เว้ยระเบิด เอาดิเอาดิสวย เอาดิสวย <laughs> อ้าวเรื่องจะจัด อ่านไม่ smooth เลยว่ะทำไงดี What the heck โอ้ด่านใหม่ใช้ได้คนดูนี่ด่านใหม่อ่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหล่วง <laughs> ไอ้คนดูผมว่าใช้มือแม่ง work กว่า เอามือดีกว่าว่ะ เล่นแบบใช้มือปกติดีกว่า work กว่า ผมจะโชว์ให้ดูเล่นแบบใช้มือเลยนะอันนี้ตอนนี้ใช้มือแล้ว แตกหนึ่ง โว้ย เอาเว้ยเอาเว้ยเดี๋ยว มา ใช้มือนี่ตึงกว่าคนดูบอกเลย ฝนตกไปไหนกระตกเราก็ตกกระแจ้แม่ฟ้ากระแพบฟ้ากระผาลงมาแจ้แม่ เฮ้ยเฮ้ย ทำไมเป็นงั้นวะ WSP Swarm โนตึง ของเรา มาดิวิ โว้ ลูกพี่ก็เกินไปจริงๆ ตอนนึงคนดูผมดูก่อนว่ามันดัน frame rate ได้เท่าไหร่ โอเคเสียบใหม่ ปั๊บ เอาดิ โอ้ไม่ตายได้ไงวะ ว่าตายเฮก ลุย กูแต่ภาพสวยนะนี่ด่านใหม่ถือว่าใช้ได้อยู่อ้าว เรือยอไก่ ไปเว้ยโอ้โห ใครเอาลูกซองมาลิน ตอบพี่มาเดี๋ยวนี้ เสียงดังเกินไปว่ะคนดูเดี๋ยวลดเสียงก่อน เสียงตัวเกมโคตรดังเลย เฮ้ยแพ้แล้ววะโถ่เอ้ย เสียงตัวเกมดังไปโทษทีนะครับ เฮ้ย โกตึง นี่โอ้โหลูกซองหนูตรึงซะด้วยไอ้หนุ่มนี่ เนี่ยมันใช้เมาส์คีย์บอร์ดมันเล่นไม่ถนัดเลยคนดูผมเอามือแล้วตอนนี้ผมใช้มือแล้วนะ ไปเล่นอีกครั้งโอ้โหด่านนี้ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ด่านใหม่ด่านใหม่ ฟ้ากับแมบฟ้ากับผาตาตึงหว่ามันแจ้แม่ เตรียมตัวเตรียมตัว เอาละ มาเว้ยมาเว้ยปืนอื่นแม่งนี้คนดู ปืนตึงปืนตึงรักมาน ปืนไหนที่ผมยังไม่เคยนี่ไงอ่ะนี่แหละเอาโล่มาฟ้าบ ไปลุย ลุยเลยพี่ สวยอ่ะ โอ้ด่านใหม่นะนี่คนดู เย้ เอาเว้ยไปโชว์ตึงครับคนดูถึงเวลา อุ้ยแต่ภาพสวยภาพสวยใช้ได้เลยนี่คนดู เนี่ยด่านใหม่เนี่ยภาพดีขึ้นมากเลยนะ แผ่นนี้ผมว่าน่าจะลื่น มาเว้ย อันนี้เป็นทีมเดทนี่ว่าคิวอย่างเดียวนะครับ กูลงติดบั๊กเลยตอนเนี้ย <laughs> มาดิมาดิ ว้าวเอาจัดเอาเรื่องจริง สวย มาดิมาดิโอ้โหด่านใหม่ภาพสวยภาพดีว้า กำลังชมเลย กำลังชมเลยกูเตกเลย เอาดิเอาดิ ไปลุย มันมี sniper นี่คนดูอยู่แถวนี้ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นแล้ว ไหวแต่ครับ sniper เราจะสู้สไนโคกสไนโคกคืออะไรเอ่ย งงนะอะไรคือสไนโคกวะ เอาว่าเอาว่าอุภาพสวยผมขอ cap ไว้เยอะหน่อย กำลังลีลาการ cap หมู ผิวจัดผิวจัดคนดูมาดิ เฮ้ย โว้ย <coughs> ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ได้เล่นนานนะแต่ฝีมือยังเหมือนเดิมนะครับ ไหว ไหวโอ้โหเก็บสามมาคนดู <laughs> ไม่ได้เล่นนานแต่ฝีมือมันยังอยู่เหมือนเดิม ราชสีห์กับสิงห์ เอาดิสวยโอ้โหตึงเกิน ของจริงของจริงของแท้ <laughs> วู้ฮู้เอ้ยเอ้ย สวย เอาว่ะอุ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วอุ้ย เอาดิเอาดิโอ้ frame rate โคตรวิ่งอ่ะคนดู เปิดนาฬิกาครับ นาฬิกาบอกว่าเธอเที่ยงคืนเนี่ยใจนะว่าเธอเต็มตื่น นี่มันสายงานก่อสร้างนี่ว่าด่านนี้ โครงการก่อสร้างตึก อุ้ยขวาขวา ไหว เจ็บจริงไม่ติงนางเจ็บนางไม่ติงจริง มาดิ วู้ฮู้ เดี๋ยวผมใช้ อะไรนะไอเครื่องระบายความร้อนที่เป็นแบบว่าของนิเชนนะท่านผู้ชมนะนิเชน48 วัตต์นะครับมันเลยทำให้แบบว่าเครื่องแบบไม่ร้อนเท่าไหร่นะเห็นไหม37 องศาเองตอนเล่นเนี่ย ไหว ตุ๊ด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  อุ้ยโอ้โห โผล่มาจากไหน เก่งมาจากไหนหัวใจกับแพ้หัวใจอย่างเธอ อะไรไปเฮอเมื่อเกิดในฟัน สวยครับเพื่อน อุ้ย ตรงนี้มี สวย เอาว่าฮอเราตึงอยู่ ด่านสายงานก่อสร้างอ่ะ เล่นต้องตาไวนะนี่คนดูผมว่าผมปรับภาพสุดอยู่นะ เดี๋ยวดึงสายมาก่อนสาย ระบายน้ำสายหม้อน้ำ ตึงจริงตึงจริง มันให้เล่นกี่ตัวนี่ตอนนี้ เฮ้ยอยู่ไหนหมดวะ กูได้ไง สวยแตกหนึ่ง โอ้โห ดักยิงอย่างนี้เลยเหรอ เกินไปไหมอ่ะ โคตรชิวโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดอ่ะ โคตรจะมาจัดของตาแดงแป๊ดอ่ะ วิ่งไปก่อนครับกูได้ไง หนึ่ง สองโอ้โหเอาเรื่องอุ้ย สามโอ้โห โคตรตึงตำนานที่มันยังมีลมหายใจคนดูเก็บสามภายใน1 วิโอ้โหเกิน ปั๊บ เอาเรื่อง นี่แหละยิงหัวเลยเด็กคนดูเป็นไงลากหัวคมๆ หลัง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  สวย ตำนานที่ยังมีลมหายใจนะครับ บอกก่อน โทรเลขโทรเลขตุ๊ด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 เรียกก่อนเรียกฮอมาช่วยดูนะ UAV ออนไลน์ ดู AV ออนไลน์ต้องพูดอย่างนี้ อะไรอ่ะ <laughs> เพื่อน เมื่อกี้กดปุ่มไม่โดนนะฮะ <coughs> เว้ยเว้ยเว้ย work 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 สมัยนั้นมา work work โอ้กระโดดอย่างนั้นเลยเหรอ Work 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 สมัยนั้นมา work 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 วู้ ตัวอื่นเยอะแยะไหมยิงมายิงพรีได้ไงน้อง work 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 สิทำไมนั่นนะ work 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 ได้อยู่ได้อยู่คนดูนี่เล่นแบบมือถือโนตรึงนะพี่ไม่ได้หมูนะนี่คนดูนี่ ใครมันเล่นโฮเกอร์วะด่านนี้ มันทันกินชาวบ้านคันนี้โฮเกอร์ เย้ โอ้ภาพสุดจัดอะ ภาพคือแบบดีจัดอะด่านนี้นะ คนดูผมบอกเลย มันก็สวยอยู่แล้วแหละเอาจริงๆอะ เห็นไหม เนี่ยปั๊บ จัก จัก เอาว่ะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Call of Duty Warzone ใน patch นี้นะ 3.1.0 มีด่านเข้ามาใหม่นะครับจากที่ทุกคนเห็นเลยนะครับท่านผู้ชมนะอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับยังไงก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะอย่าลืมไปอัปเดตกันด้วยนะครับสำหรับซีซั่น6นี้นะฮะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้บิ๊กโคโคตรกรเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรตึง